สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้น CHAYO นะครับ ก็หุ้นตัวนี้เป็นไงบ้างฮะโคตรร้อนแรงนะโคตรร้อนแรงนะ มีคนแบบสอบถามกันมาเยอะนะครับว่าเฮ้ย CHAYO มันจะไปไหนเนี่ย ตอนนี้มัน all time high แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์กันนะ ก็เบื้องต้นนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเขาก่อนแล้วกันเนาะ CHAYO นะครับ คือทำอะไรเนาะ CHAYO เนี่ยทำธุรกิจสามอย่างนะ เกี่ยวกับคือการบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพนะครับสองคือธุรกิจเจรจาติดตามทวงถามและเร่งรัดหนี้นะครับสามก็คือธุรกิจศูนย์ให้บริการข้อมูลลูกค้าโดยมีบริษัทย่อยเรือนะก็ง่ายๆคือก็บริหารเกี่ยวกับพวกหนี้สินด้อยด้อยค่าแล้วก็ตามเร่งรัดหนี้เนาะหลักๆนะครับ ก็คือว่าก็ประจวบเหมาะแหละครับ คือช่วงนี้เนี่ยถ้ากลุ่มแบงก์กลุ่มแบงก์แบบว่ามี เอ็น พี แอล เยอะเขาก็ต้องเข้าเข้ามาจอยละตัว CHAYO เนาะแล้วก็ถ้าแบบว่ายังไงอ่ะคือมีคนไม่ยอมจ่ายอะไรเงี้ยก็ขายต่อให้ CHAYO นะแล้ว CHAYO ก็ไปไปติดต่อติดตามทวงถามต่อไปนะครับโอเคอันนี้ก็คือมาแน่ๆนะครับธุรกิจเขาเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าโควิดอยู่อีกสามเดือนนี่โอ้โหงานบานเลยนะงานบานเลยนะเออ CHAYO นะครับคราวนี้เรามาดูงบนะครับงบเป็นไงอืมก็ปกตินะไม่ได้อะไรนะครับอืมปันผลก็มาให้ด้วยกำไรกำไรก็เนี่ยครับใกล้ๆกันกำไรสุทธิรายได้รวมแต่อีตัวรายได้รวมเนี่ยครับเนี่ยมาเห็นตรงนี้ไหมคือแค่แค่ Q คิว หนึ่ง เนี่ยก็หนึ่งร้อยสิบห้าล้านแล้วใช่ปะอนาคตมีโอกาสเพิ่มนะนั่นหมายความว่าอะไรคือก็คูณสี่เข้าไปก็คือสี่ร้อยหกสิบล้านเนี่ยเยอะกว่านี้ไหมเยอะกว่าปีหกสองไหมเยอะกว่านะนั่นหมายความว่าอะไรมีโอกาสเติบโตเนาะราคาก็จะทำ all time high ถูกปะซึ่งตอนนี้ก็ทำ all time high ไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับพื้นฐานมันก็โอเคแหละนะธุรกิจก็โอเคนะครับไปได้เรื่อยๆยาวๆอ่ะไปได้ยาวๆนะครับอืมโอเคงั้นคราวนี้เรามาดูกราฟส่วนกราฟนะครับตัวนั้นผมก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคือแบบไม่ไม่ใช่สายผมนะครับสายผมสายกราฟนะโอเคเรามาดูสายกราฟดีกว่านะครับเรามาเริ่มที่มันนะเป็นไง CHAYO อืมก็สวยดีนะ โอเคเราก็มาตีแนวรับแนวต้านเขาก่อน นะครับ แนวต้าน ไม่ใช่แนวต้าน อันนี้ราคาปัจจุบันเราออทำไฮไปแล้วนะครับ อืม ตีไปให้หมด เคยต่ำสุดอยู่ที่สองบาทสี่สิบห้า นะครับ โอเค อืม เนี่ย ช่วงที่ เขาลงลงกันนี้ เขาก็ลงอยู่นะ CHAYO เขาก็ลงกับเพื่อนอยู่นะ เออ ก็ลงแล้วก็ขึ้นมาเด้งเด้งแบบ สี่สี่สี่เด้งไปแล้วสามเด้งจะสามเด้งไปแล้วนะครับ อืม Time frame day ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่เนาะโอเค นะครับ ขึ้นไปได้ถึงไหนก็ all time high แล้วใช้ Fibo ครับ อืมขึ้นไปได้สิบบาทห้าสิบห้านะ ถึงสิบบาทห้าสิบห้า แต่เป้าแรกที่เขาจะจอดก่อนเลยก็คือตรงนี้นะครับ ขอจอดหน่อย ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนาะ ตอนนี้เขาผ่านไปแล้วเนาะ ก็เป้าที่เขาจะไปนะ ตัวนี้ลบออกเลยเป้าที่เขาจะไปนี่คือ เก้าบาทเลยนะครับ อ่า นี่คือแผนนะครับ ใส่แนวรับแนวต้านให้เขาก่อน เนี่ยกรอบที่เขาระเบิดออกมานะ ระเบิดกรอบ ตรงนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ย เห็นไหม เขา sideway นะครับ sideway sideway อยู่ในกรอบเนี่ยตึ๊ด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 เนี่ยห้าบาทแปดสิบถึงเจ็ดบาทยี่สิบห้าเนี่ย อัดอั้นอัดอั้นอัดอั้นระเบิดนะครับพอระเบิดมานี่ก็ นู่นเลยครับ เป้าอยู่นู่นเลยนะ สิบบาทห้าสิบห้า แต่ก่อนจะไปถึงนั่นก็ แปดบาทเก้าสิบนะครับโอเค คำถามคือ ซื้อทันไหมนะครับซื้อได้นะครับ ซื้อได้ อืม เพราะเป้าอยู่ตรงนี้ไงเขาต้องมาตรงนี้นะครับ ลงมาถึงปึ้งแล้วก็มีโอกาสโดนตบ ตรงนี้ ถ้าไม่โดนตบเขาก็ไปต่อก็ไปที่ตรงนี้ อืม นะครับ อืม ขอดูชั่วโมงกันแล้วกัน อืม ชั่วโมงมีย่อเนาะ มีย่อ อืม ก็วันนี้เพิ่งให้เข้าซื้อครับ เขาคนส่วนมากเขาก็จะมีทุนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาท เจ็ดบาทหกสิบห้า เจ็ดบาทหกสิบห้า อืม ก็ได้อยู่นะครับ อืม แต่ candle แต่ candle ขึ้นเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าจะไม่ ไม่อะไรมากก็รอ รอแถวนี้ก็ได้นะ CHAYO นะ รอแถวตรง ตรง high ของตัวนี้ก็ได้ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้านะครับ รอแถวเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า อืม รอเขาย่อลงมาก่อน สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเขาไม่ย่อเนี่ย แล้วเขาทำไฮเนี่ย ตรงเหนือ แปดบาทสามสิบห้าก็ซัดได้เลยนะ CHAYO นะครับ อืม สามารถสรุปได้ว่านะครับ CHAYO สามารถเข้าซื้อได้เนาะหรือว่าสามารถเข้าซื้อได้เลยนะครับ เพื่อจะเอาไปขายที่แปดบาทเก้าสิบหรือ สิบบาทห้าสิบห้านะครับ อืมแปดบาทเก้าสิบหรือสิบบาทห้าสิบห้าคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ตรง เจ็ด เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้านะครับเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า อืม คนที่ไม่มีของก็สามารถเข้าซื้อได้แหละ เข้าซื้อแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้านะครับ เพื่อเอาไปขายที่ แปดบาทเก้าสิบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คนมีของก็ทนทนรวยไปนะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ